สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ได้นำพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม มาให้รับชมและ มาให้ศึกษากันนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ดูเผินๆนึกว่าเป็นพระสมเด็จ ที่บรรจุอยู่ในกรุพังขุนพรหม เพราะว่ามีผิวพรรณซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับผิวหางกระเบนแต่ความจริงไม่ใช่นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะฮะแต่ อาจจะถูกเก็บในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง จึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คือมีปูนงอกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ มีเส้นแซมใต้ตักกับ เส้นแซมใต้ฐานที่2นะฮะก็ ถือว่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูม การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร พุทธศิลป์ก็งดงามนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะก็มี หลายแม่พิมพ์ มีหลายยุคนะฮะทั้งยุคกลางยุคปลายนะครับ แต่ เราต้องเน้นในเรื่องของ ความเก่า เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามหลักของธรรมชาติวิทยา แล้วก็เน้นในเรื่องของ มวลสาร ส่วนพิมพ์ทรงเอาไว้เป็นอันดับหลังสุดนะครับเพราะว่า พิมพ์ใช่แต่พระไม่แท้ เนื้อไม่ถึงอายุไม่ถึงยุคมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะการปลอมพิมพ์เนี่ยจะง่ายกว่าการปลอมเนื้อปลอมธรรมชาติ ปลอมการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เรื่องตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายติ่งเซียนนะฮะ ให้เลิกเก็บไปคิดได้เลยนะครับเพราะว่าพระแต่ละองค์นี้จะไม่เหมือนกัน นอกจากพระที่ มีการก๊อปปี้ มีต้นแบบ ถึงจะเหมือนกันนะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ ปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปูนที่งอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์ เส้นซุ้มก็มี การเซตตัว ผิวนะฮะดูอย่างนี้ก็เห็นผิวที่ เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ตามส่วนที่สูงอย่างเช่นหน้าอก หรือใบหน้า ส่วนด้านหลัง เราก็เห็นร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดตามรอยแตกตามรอยหนอนด้นนะครับ ก็ถือว่าโอเค ด้านข้างนะฮะ ตามขอบเราก็เห็นร่องรอยของรอยปริรอยแยกแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา เราก็ยังเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์ ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในเราเห็นผิวที่มีลักษณะ สูงๆต่ำๆนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา พระอุระ ก็นูนเด่นนะวงแขนสวย มองเห็นเส้นอังสะตรงรักแร้ด้านขวาหลักลางนะครับ การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ฐานต่างๆก็ ค่อนข้างจะกดพิมพ์ได้ลึกนะครับ เรามองเห็นเส้นแซมยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีเงามาบัง ด้านนี้ จะมองเห็นเส้นแซมได้ชัดเจนกว่านะฮะโดยเฉพาะเส้นแซมใต้ฐานที่สอง ส่วนเส้นแซมใต้ตักก็มองเห็นนะครับ ผิวด้านในนะฮะเห็นชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ข้างนี้เรายังเห็นพระกันลางๆนะครับ ตามขอบก็ มีปูนงอกขึ้นมาตามรอยปริรอยแยกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะเป็นด้านหลัง เราจะเห็นร่องรอยของลักเก่านะฮะที่มีลักษณะสี เทาๆแบบนี้นะเทาดำนะครับ แล้วก็ปูนงอกขึ้นมาทับ เราเห็น แคนไซต์ขึ้นมาปกคลุมเป็นเงาสีเงินแวววาวนะครับ เห็นจุดดำ นะฮะ น่าจะเป็นพวกของ เกสรดอกไม้108ว่าน108หรือไม่ก็เป็นพวกผงถ่าน หรือเศษลักเก่านะครับ เส้นลักเก่านะที่ยังหลุดไม่หมด เนื้อนะฮะเมื่อซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นเป็นผลึกงดงามนะครับ มีการเซตตัว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในเนื้อพระนะครับ สีน้ำตาลเหล่านี้ น่าจะเกิดจากน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ในองค์พระ เส้นลักเก่า ร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะฮะที่เราเห็นเป็นสีขาวเทาแบบนี้ รูปนี้เป็นรูปตรงหน้าท้องนะครับสังเกตดูผิวนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะมีร่องรอยของปูนงอกมาค่อนข้างจะ หนานะครับ เนื้อมีการเซ็ตตัวนะฮะ สีสัน ลดหลั่นกันไปนะฮะไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ นี่แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นการสร้างจากธรรมชาตินะครับ ลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะพระองค์นี้น่าจะอยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงนะครับ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงปูนนะที่งอกขึ้นมา ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะครับ เส้นลักเก่า ฝังอยู่ใต้ปูนที่งอกขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นลักเก่า ส่วนจุดดำทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยก็จำแนกไม่ได้ว่าเป็นมวลสารหรือเป็นลักหรือเป็นผงถ่านนะครับ เราเห็นจุดสีเงินเยอะแยะอยู่นะฮะ ฐานสิงห์นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เนื้อในขององค์พระเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็อมเหลืองซึ่งเกิดจากน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ข้างในเนื้อพระผุดขึ้นมา2 เม็ดนี้เป็นดินกำแพง พื้นคูหาปูนงอกขึ้นมาหนามากนะฮะ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เส้นซุ้มเส้นนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะครับ หัวเข่าด้านซ้ายไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อตรงหน้าอกนะฮะมีการเซตตัวนะฮะ ซอกแขนลึก ส่วนที่ลาดเอียงก็ปรากฏปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ อันนี้ ภาพในมุมกว้างนะฮะ เราจะเห็นการนั่งเห็นฐานที่สองเห็นฐานสิงห์เห็นเส้น ใต้ฐานที่สองนะครับ ลักษณะการนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร มีร่องสกติให้เราเห็นตรงนี้ด้วยนะครับส่วนเส้นพระอังสะเห็นลางๆนะครับ พระพักตร์นะฮะ เห็นตุ่มพระกันอยู่นะฮะ คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ พระเกศไม่ ยาวไปจรดซุ้มนะครับ เนื้อนะฮะมีสีเหลืองสีขาว นะฮะเป็นโทนสีที่ลดหลั่นกันไป พื้นคูหาก็เต็มไปด้วยปูนที่งอกขึ้นมานะสูงสูงต่ำต่ำ ร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดก็ปรากฏให้เห็น เส้นอังสะ เส้นสังกติ ซอกแขนลึก ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นดินกำแพง 2 เม็ดนี้นะครับ ตอนนี้เราดูองค์ประกอบรวมๆนะฮะ ไม่ได้โคลสอัพเข้ามาใกล้มาก ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มีปูนงอกขึ้นมาทั้งแผ่นเลยนะฮะ สีขาวๆนี่เป็นส่วนที่ต่ำนะครับ สีใสๆน้ำตาลใสเหลืองใสแบบนี้จะเป็นส่วนที่สูงนะครับ ร่องรอยของเส้นลักที่ยังฝังติดอยู่ในเนื้อพระ พระสมเด็จที่มีลักติดก็ถือว่าโอเคนะครับ พระองค์สำคัญที่ ปรากฏที่เผยแพร่กันนะฮะราคาหลายๆล้านก็เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรัก มาทั้งสิ้นนะครับ บางองค์ก็ถูกลอกลักงอกนะฮะบางองค์ก็ยังมีลักอยู่แต่ว่าภาพขาวดำในสมัยก่อน ก็ทำให้ มองไม่ออกว่าเป็นลักนะฮะ อย่างเช่นองค์ กวนอูนะฮะ ก้อนนี้เป็นก้อนมวลสารห้องผงพระพุทธคุณนะครับ มีหินเทา เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คยูแคนไซต์ตรงนี้นะครับ หยดน้ำยา เช็คยูแคนไซต์ลงไปน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาเม็ดโตๆด้วยนะครับ พิสูจน์ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้ากันอีกครั้งนะฮะ คราวนี้ดูแบบโคลสอัพลงไป ใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณพระพักตร์นะฮะเราจะเห็นมวลสารสำคัญก็คือมีอิฐแดงนะครับ มีจุดแดงจุดดำผิวพระนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำมีเม็ดสีขาวของผงสมเด็จของผงพระพุทธคุณอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงลำคอ ค่อนข้างจะสั้นนะฮะแต่ก็ยังมีความสูงให้เราเห็นนะครับ พระอุระนะฮะผิวอย่างนี้ถือว่าเป็นผิวที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มีสูงมีต่ำ มีการเซตตัวนะครับ เนื้อในก็ซ่อนด้วยจุดดำจุดแดง ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน ด้านล่าง ก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะเป็นสีขาว ช่วงหน้าท้อง ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็นชัดเจน การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวร เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้อีกนิดหนึ่งนะฮะก็เห็นเนื้อหาที่เป็น ผลึกนะฮะมีการเซตตัว พื้นคูหานะฮะมีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ลักที่ยังหลุดไม่หมดก็ปรากฏให้เห็น ตรงฐานล่างสุดนะฮะ ก็เห็นลักที่ยังหลุดไม่หมดเป็นก้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพงตรงนี้เป็นดินสีเหลือง เราเห็นจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะครับ จุดสีเงินแวววาวก็ปรากฏให้เห็นเยอะนะครับ เนื้อในเป็นสีขาว ดินกำแพงซ่อนอยู่ในเนื้อ เส้นซุ้มก็เป็นส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะครับ ต้องคอยปรับภาพปรับกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับ สีเหลืองของน้ำมันตังอิ้ว ซึ่งอยู่ในเนื้อพระผุดขึ้นมา แสดงว่าพระองค์นี้ เคยถูกเก็บ ในสถานที่มีความร้อน และก็มีความชื้นนะครับ ลักษณะของผิวพรรณการงอกของปูน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เกือบจะคล้ายๆของกลุ่มบางขุนพรหมนะฮะแต่ไม่ใช่ โทนสีเป็นส่วนที่เราต้องมาสังเกตนะฮะ พระที่ธรรมชาติสร้างสรรค์โทนสีเขาจะมีหลายหลากนะครับ มีเข้มมีอ่อนมีแก่มีปานกลางผสมปนเปกันไปนะครับ พื้นคูหา ผิวพระก็มีสูงมีต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ เป็นพิมพ์เกศบัวตูม มวลสารก็โอเคนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ